โอเคครับ ผมตัวแทนกลุ่มจะมาสอนลง Multiplayer นะครับสิ่งแรกเราไปดาวน์โหลดเราจะได้ตัวนี้มา ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ตัวนี้ แล้วก็กดโอเคครับ โอเค แล้วก็ next บนนะครับ ให้บาวถ้ากดลงใหม่ๆมันจะไม่มีครับ มันจะไปบาวไปที่ไดซีไดซี Program Files Program Files Program Files แล้วมาที่ Steam นะครับ Steam Steam แล้วก็คลิกเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาก็มา Steam App แล้วก็ Common Common ก็มาอยู่โลทัสสองแล้วก็มาคลิกค้างไว้ที่ bin แล้วกดโอเคครับ แล้วก็ next ตัวนี้ก็คล้ายๆกันมาที่ไดซี Steam โปรแกรม Steam Steam App Common ยูโรทัสแค่นี้ครับ ก็โอเค แล้วก็ next แล้วก็ next อีกทีครับ ถ้ามันไม่ได้ติ๊ก เราก็ติ๊กไปสองตัวครับ แล้วก็ next แล้วก็ insert ครับ ถ้าเราติดตั้งเสร็จ ติดตั้งเสร็จ มันจะได้ตัวแบบนี้มา ก็คือตัวนี้เป็นที่ตัวตัวเข้าออนไลน์ มันจะไม่เกี่ยวกับตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นออฟไลน์ ถ้าเราจะเล่นออนไลน์ให้เราคลิกที่ตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเราจะสามารถเล่นออนไลน์ได้ครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ